หนูดีมันด้วยจ้า
สวัสดีครับน้องๆ วันนี้นะป้าอาเจออะไรรู้ไหมพี่ไนล์
รู้
เจออะไร
ด้วง
อ่ะวันนี้ป๊าป๊าเจอด้วงนะ อยู่ที่หลังบ้าน มัน
มีเขาไหม
มีเขาเบ้อเริ่มเลย
ตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่มาก มันเป็นตัวผู้แน่ๆ มันนอนหงายหลังอยู่หลังบ้าน เดี๋ยวเราไปช่วยชีวิตมันกันดีกว่า ไป ก่อนอื่นเราจะต้องหาไม้ไปให้มันเกาะขึ้นมาก่อนนะ เพราะว่ามันนอนหงายอยู่ เนี่ย เอานี้ดีกว่า นี้ดีกว่านี่ ให้มันเกาะขึ้นมา เพราะว่าถ้าเราเอานิ้วจับนะ มัน มันจะแกะออกยากมากเลยตอน ตอนแกะออกอ่ะ มันจะเจ็บนิ้ว อ่ะ นี่ ไหนเอ่ย นี่ไง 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 นี่ไง
มันมีปีก
ใช่ มันมีปีกอยู่ มันนอนหงายอยู่ ตัวใหญ่ไหม
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่ ตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่
อ่ะ อุ้ย นี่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  มันขึ้นมาแล้ว โอ้โห เป็นไง เป็นไง นี่ โอ้โห ตัวใหญ่มาก ป่ะ เดี๋ยวเราไปดูมันที่หน้าบ้านดีกว่าป่ะ นี่เป็นไง ตัวใหญ่ไหมพี่ดี ดูเขามันสิ โอ้โห เอาไงครับ เดี๋ยวนี้ป๊าป๊าจะไปปล่อย ดีไหม
ไม่ดี
พวกหนูจะทำยังไงกับมันครับ
เลี้ยง
แล้วรู้เหรือว่ามันกินอะไรอ่ะ
รู้
มันกินอะไรครับ
ใบไม้
มันกินใบไม้เหรอ ไป ถ้างั้นน่ะ เดี๋ยวเราอ่ะ
มันก็กินไม้นี่แหละ
เดี๋ยวเราต้องหาบ้านให้มันแล้วถ้างั้น แล้วก็ค่อยหาใบไม้ให้มัน นี่ใหญ่เลยเนี่ย
เดี๋ยวเราจะเลี้ยงจนเขามันใหญ่เลย
มันนอนหงายหลังอยู่หลังบ้าน แล้ว แล้วเขามันหนีบได้จริงไหมมี ลองเอานิ้วใส่มันดู
หนีบได้หนีบได้มันกลางออกแล้วนี่ไง มันหนีบได้
ไหน พี่ไนล์ลองเอานิ้วแหย่เข้าไปดูสิ
อ่ะเดี๋ยวเราไปหาอาหารให้มันก่อน
อ่ะ ต้องหาบ้าน ต้องหาบ้านให้มันก่อน ดูหน้ามัน <laughs> ไม่ดีดูหน้ามัน นี่เห็นไหม นี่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  มันมี เอ้ย ตามันเห็นไหม
เฮ้ย
หน้ามันตลกอ่ะ
ตอนนี้คือตามันไม่ใช่เหรอ
ใช่
ด้านหน้ามันอ่ะ
เนี่ยดูใกล้ๆ นี่นี่นี่ <laughs> ตอนนี้เราก็เลิกโรงเรียนแล้วนะครับ มาพี่ไนล์ เดี๋ยวเราไปดูด้วงที่เราเจอเมื่อเช้านี้ ว่าตอนนี้มันยังอยู่ไหม มาเดี๋ยวเรามาดูกันเลย นี่นะทุกคน ด้วงของเรายังอยู่หรือเปล่า ไหนดูสิ นี่ไงพี่ไนล์ มันยังอยู่อยู่เลย โอ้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 อุ้ยมันยังร้องอยู่ นี่ไง มันบินได้ แต่ว่าตอนนี้
หนูเคยเห็นในคลิปอะ
ป๊าป๊าคิดว่ามันน่าจะแบบมันมันน่าจะอ่อนแออยู่นะเนี่ยเห็นไหมปีกมันออกมาตรงนี้แต่ว่ามันยังไม่เห็นมันบินเลยนะ แสดงว่ามันน่าจะอ่อนแออยู่
ใช่ใช่
เนี่ยมาป๊าเอาอันนี้ให้มันกินพี่ไนล์ ต้นหญ้ามันกินไหมอ่ะ
หนูว่ามันน่าจะไม่กิน
มันกินอะไรอ่ะ
น่าจะกินไม้ที่มันผุ
มันกินไม้ผุใช่ไหมมันกินไม้ผุนะครับทุกคนแต่ว่าจริงๆแล้วป๊าป๊าไปดูแล้วนะเมื่อกี้อ่ะเขาไม่ได้กินไม้ผุนะขุน
ป๊าป๊าไม่กินจับมัน กินอะไร
เขากินผลไม้
ฮะเหรอ
ใช่มันกินไม้ผุตอนที่มันยังเป็นหนอนอยู่ตอนที่มันเป็นตัวอ่อนอ่ะมันจะกินไม้ผุแต่ว่าพอมันโตแล้วอ่ะมันจะไม่กินไม้ผุแล้วมันจะกินผลไม้ที่มีรสหวาน
ถ้าตัวแบบตัวใหญ่ๆมันก็จะกินเราใช่ไหม
โอ้ยไม่แน่เหมือนกัน
ป๊าผลไม้อะไรอ่ะ
โอเคถ้าอย่างนั้นนะ ป๊าป๊านี่ได้นี่แล้วนี่งั้นเรามาทำตรงนี้ดีกว่า
ส้ม ป๊าป๊ามันกินผลไม้อะไรป๊าป๊า
เดี๋ยวเราไปหาดูว่ามันมีผลไม้อะไรในบ้านเราที่ให้มันกินได้บ้าง
สตรอเบอรี่ไหมสตรอเบอรี่
มีไหมล่ะเออเดี๋ยวเราไปหาดู
แล้วต้องใส่ดินใส่ดินตรงนี้
ใส่ดินด้วยใช่ไหมโอเคงั้นเราจะย้ายมันไปแล้วนะ
เนี่ยหนูอยากหนูอยากถือ
อ่าหนูจับหนูจับ จับดูซิจับได้ไหมถ้าจับตรงนี้มันจะเหมือนมันจะเอาแขนเอาขาดันมือเราโอเค เอามันเข้านี่เลยครับ
จะวางแรงสามสอง
วางเบาๆนะ
นู้น
โอ้มันโอเคไหมทำไมมันนิ่งจัง <laughs> มันทำไมมันนิ่งจังโอ้ยนี่ไงนี่ไง นี่มันขยับแล้วอะ
หนูว่ามันไม่มีเพื่อนไง
แต่มันดู มันดูอ่อนแรงเนาะ
ใช่หนูว่าเนี่ยมันน่าจะแข็งแรงอยู่แต่ว่ามันเบื่อ
เราว่ามันหิวไหมมันยังไม่ได้กินอะไรเลยนะตั้งแต่เช้า
เออ ไปเอาผลไม้
ไปเอาผลไม้มาปะเราไปดูในครัวดีกว่าว่ามีอะไรให้มันกินบ้าง นี่ไงคุณเขาป๊าป๊าได้กล้วยมาแล้วนะ เดี๋ยวเราลองเอากล้วยให้มันกินดูสิ ทำอะไร
ถ่ายรูป
ถ่ายรูป เอาเอากล้วยให้มันกินเราต้องปอกไหมอ่ะ
ออก
โอ้แล้วปกติในธรรมชาติใครปอกให้มันอ่ะมันไม่เห็นต้องปอกเลยมันก็กิน
ไม่ ปกตินะ ธรรมชาติอะ ทำในธรรมชาติมันก็จะหาผลไม้ที่มันแบบไม่มีเปลือกกิน
นี่แล้วมันเจอกล้วยอย่างนี้มันก็ต้องกินได้เหมือนกันเอางั้นเราเอาลงเลย อย่างนี้เลยเหรอคุณ อ่าเอาวางไว้ดูซิทุกคน
ไม่กินเหรอ
มันจะกินไหมเราก็อยากรู้เหมือนกันนะ
ป๊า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 หนูเคยดูเรื่องญี่ปุ่นหนูจำได้ว่ามันกินเยลลี่อะไรก็ไม่รู้ว่าเยลลี่อะไรก็ไม่รู้ตอนนั้นอ่ะ
อ่าปาก็เคยดูนะเขาจะเอาแบบมันเป็นเยลลี่สำหรับเลี้ยงด้วงเลยอ่ะใช่ไหม
ใช่ครับ
เป็นเยลลี่สำเร็จรูปให้เขากินนะแต่ว่าป๊าป๊าฟังดูอ่ะ เขาก็บอกว่ามันกินกล้วยนะเอาจริงๆแล้วไม่ใช่กินกล้วยมันกินผลไม้ จริงป่ะจริงป่ะ
จริงปากมันอยู่ข้างล่างนั่นน่ะ
ไหน มันกินมันกินแล้วเหรอ
ปากมันอยู่ข้างล่างปากอ๋อนี่มันขาวมันคือขาวใช่
ไหนไหนขอได้หน่อยขอได้หน่อย ไม่ใช่ไม่ใช่ปากมันจริง ปากมันจริง
มันตั้งใจกินมาก
เฮ้ยทุกคนเหมือนมันกินแล้วว่ะ
ไม่กิน มันน่าจะกินแค่น่าจะหมด
เฮ้ยมันกินไหมอ่ะ
โห
เฮ้ยมันกิน
เดือนหนึ่งเอากล้วยอย่างเดียว ไม่ว่า
มันจะเริ่มไปก่อนถ้าเราจะมากินอ่ะมันจะทำ
กล้วยอันขนาดนี้ กินได้เดือนหนึ่งเลยใช่ไหม
ใช่
<laughs> มันตัวนิดเดียวเองอ่ะ
ป๊าป๊า
เฮ้ยทุกคนมันกินน่ะ เฮ้ยดีใจอ่ะมันกินนั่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 น
เฮ้ยตามัน
ป๊าป๊าเอาน้ำให้มันไหม
หน้าเหมือนอะไรนะขุนหน้าเหมือนแม่มดใช่ไหม
ให้มันเหมือนหนูไหม
เมื่อกี้ขุนถามป๊าป๊าว่าเราต้องให้น้ำมันไหมใช่ไหมครับมันไม่ต้องกินน้ำนะขุนเพราะว่ามันได้น้ำจากผลไม้พวกนี้พอแล้วเพราะว่าแมลงพวกนี้เนี่ยเขามันไม่กินน้ำหรอกหรือมันกินมันก็กินที่ได้จากแบบน้ำค้างนิดหน่อยหรือจาก
น้ำค้าง
จากใบไม้หรือจากผลไม้ที่มีน้ำเยอะก็พอแล้ว
มันหิวน้ำมาก
เฮ้ยทุกคนมันกินใหญ่เลย
นี่กินได้เลยน่ารัก
อุ้ยดีใจจังเลย
นักกินสุก
เดี๋ยวมันก็โต
อ่าเดี๋ยวเราเอาไม้ไปอ่ะเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
เอาไปสร้างบ้าน
เอาไปสร้างบ้านโอเค อ่าตอนนี้เดี๋ยวพี่นายเขาเตรียมกิ่งไม้แล้วนะครับส่วนขุนเขา มาหาผลไม้เพิ่มนะ ขุนมาเอาอะไรอ่ะ โตเมโต้สีเขียวมันยังไม่สุกมันน่าจะไม่หวานนะป๊าป๊าคิดว่ามันคงไม่กินหรอก นี่โตเมโต้ <laughs> โตเมโต้ป๊าป๊าปลูกไว้นี่
เฮ้ยเจอ เจอแล้ว
เป็นลูกแล้วนี่
เจอเจอลูกเหรียญ
ไหนโอ้ยมีลูกเหลืองอยู่ลูกนึงอุ้ยร่วงเอานี่ไงขุน นี่ลูกนึง
มัน มันเหมือนนก เก็บไปไว้ก่อน
ไหนดูสิ ลูกจิ๋วนิดเดียวเองอ่ะ
หนูต้องเก็บไว้ก่อนไหม
เอาไปให้มันไหม เอาไปให้มันไหมไปไปไปมันจะกินหรือเปล่า โอ้โหพี่นายทำบ้านให้มันเหรอ
เติมก่อน
น่าอยู่จังเลย
อืม
<laughs>
จะกินเหรอ
ไม่รู้สิมันจะกินหรือเปล่า
เฮ้ย เราต้องนี่เสบียง
อ๋อนี่เป็นห้องเก็บอาหารของมันใช่ไหม
ใช่
นี่นี่
มันจะได้กิน
อ่าตอนนี้เป็นที่เก็บอาหาร
มันไม่ตกกระป๋องนะ
อันนี้อาหารยาว
อันนี้
อ่ะ
<laughs> ดูมันขี่กล้วย
อันนี้อาหารอันนี้อาหารชั่วคราวอันนี้
ป๊าป๊าว่าเราลองตรงนี้หน่อยดีกว่าพี่นาย
ภูเขาป้าไปเราต้องไปหาไม้อีก
เอาไปหาไม้อีกอ่ะพี่นายไปหาไม้มา
ใช่ใช่ มันจะได้ปีนป่ายเล่นได้
มีใบไม้ <laughs> มีใบไม้ด้วยเหรอ อันนี้ทุกคนเดี๋ยวเราจะเอาหินนี่นะ ลองตรงนี้ดีกว่าป๊าป๊าว่าป๊าป๊าไม่อยากให้เขาเดินแบบลื่นๆนะ เอาหินลอง นี่
ป๊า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 บอกหนูอยากเอา
เอาหินลองช่วยป๊าป๊าหน่อยครับ
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวขอไปล้างมือก่อนนะคะ
โอเคยังครับตอนนี้
หมดแล้ว
โอเคแล้วนะครับทุกคน
โอเค
นี
มีแมลง่มาแย่งด้วง
เราได้เราได้แล้วบ้าน นี่มีสะพานด้วยเห็นไหมนี่ อันนี้คือสะพานเดินเล่นของเจ้าด้วง แล้วนี่เป็นห้องนอน ใช่ไหมพี่นาย ครับ
มันกินไปเยอะมาก
จริงป่ะ ไหนครับ
นี่เป็นรอยเลย
ไหนดูรอยที่มันกินหน่อยสิ
อะไร
อ๋อ
อ๋อมันไม่เปิดไฟ
ไหนไหนไหน นี่เห็นไหมทุกคน มันแหว่งลงไปเป็นหลุมเลยนะตรงนี้เนี่ยเนี่ย เนี่ย
น้องกินเก่งมาก
อ่า
ทำไมถึงเราเราไม่เอาด้วยออกมาข้างใน
ทำไมมันกลางปีกวะ
ปีกมันกางออกมาตั้งแต่เช้าแล้วมีมันเหมือนมันเก็บไม่ได้ มันยังแบบอาจจะอ่อนแออยู่ โอเค ได้ไหม ว้าว นี่บ้านด้วง โอ้ขุนมันกินไม่ยอมหยุดเลยขุนดูดิ
แต่มัน
น้องไนล์ หรือว่ามันสลบไปแล้วอ่ะโอ้ย เดี๋ยว มันโดนกิ่งไม้ทับ มันโดนกิ่งไม้ทับช่วยมันด้วย
มันว่าอะไร
เออ ช่วยเจ้า โอ้โห เจ้าด้วงเมื่อกี้โดนกิ่งไม้ทับ
จะได้มันไม่มีที่เลย
อ่า โอเคไหมป้าป้าว่าเราอย่าให้มันรกมากเลย เดี๋ยวเราจะหามันไม่เจอ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะหลบ
แล้วก็ปีนไป
อันนี้เรากำลังทำโอบี้ใช่ไหมครับ โอบี้ให้เจ้าเจ้าด้วงมันเล่นใช่ไหม ก็คือว่ามันจะต้องมายังไง
มันต้องกินกล้วยแล้วก็กระโดดกระโดด
มันกิน มัน
เอามันต้องกินกล้วยก่อนอันดับแรก
กระโดด
แล้วไปตรงไหนก่อน แล้วไปตรงไหนต่อครับ
แล้วก็กระโดดมาตรงนี้แล้วก็เดินเอามาตรง
ไม่มันมัน
มาตรงนี้ก่อน
มันมีแต่เดินมันกระโดดไม่ได้
มาตรงนี้แล้วก็นี่ checkpoint checkpoint นี่อ่า checkpoint
ไม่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 ที่พอยที่พอยเป็นกล้วย
checkpoint ตรงไหน อ๋อ checkpoint กล้วย
แล้วก็
เราค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จในขั้นแรกนะ ก็คือว่าเราสามารถให้มันกินอาหารได้ใช่ไหมครับ
ผมจำได้ว่าป้าเคยเจอมัน
ไม่ใช่ตัวนี้มั้ง ตอนนั้นเรายังไม่ได้คิดว่าเราจะเลี้ยง โอเค แต่ว่าตอนนี้เราจะเลี้ยงมันแล้วนะ โอเคไหม เราตั้งชื่อไหม จิ๊ดอ่า พี่นายเรียกแล้วจิ๊ดอันดับชื่อแรกคำแรกของมันคือจิ๊ด
จิต
จิ๊ดอะไรดีครับ
จิตตุย
จิ๊ดตุย โอ้โหโอเคได้แล้วครับ นี่คือเจ้าจิ๊ดตุยของเรานะครับทุกคน เจ้าจิ๊ดตุยมันกอดกล้วยใหญ่เลยครับ โอ้โห อ่ะ
จุย
เราหวังว่ามันจะอยู่กับเรานานๆนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูกันอีกทีนะ ตอนเช้าว่ามันจะยังอยู่ไหม
จุย จุย
ดีไหม สำหรับคลิปนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลากันก่อนนะครับพี่นาย
ตัวนี้เป็นตัวผู้เพราะมันมีเขา
ด้วงตัวนี้เป็นตัวผู้เพราะมันมีเขา จริงใช่ไหมครับน้องๆ
เขา
นี่ปาอาร์ตไม่แน่ใจนะ อ่า งั้นคลิปนี้พวกเราต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน
ตุ๊กตาหมี
บ๊ายบาย